ฝนตกแห้งไปยากกว่านี้เด้อพี่น้องนี่ ฝนตกแห้งปัดซ้ายปัดขวา <laughs> มาเบียด วางมือได้ยาด คอยไป ผู้คนอาศัยว่า ปลาเต้นเขาได้เลยครับ ปลาเต้นขึ้นไปข้างเทิงแพแยง ผูกอูไปทาปลาแล้วพี่น้อง <laughs> ไอเดียไอเดีย นี่คือภูมิปัญญา การหาปลาครับ ใส่ว่าปลาเต้นขึ้นไปข้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ วันนี้อยู่กับช่องตาเพ็งสายเลาะก็ครับพี่น้องพาเขาโคกเขาปลา วันนี้พาพี่น้อง เลาะแถวๆบ้านแล้วครับบ่ได้ไปไกล หลุดมาชมกับตาเพ็งเมือง กระยาด มันบ่ครับมื้อนี้
หมาน หมานบ่น้อ
ได้เห็นหยังใส่กระตาเนาะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาด ไปครับไปรอไปลุ้นกัน ว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่ครับ
ไปจ้า
ไปลุ้นกันเลยครับ ตุ่มแหลกแหกมันของเฮามื้อนี้ครับ งามๆครับ ตุ่มสองของเฮาครับ ขาใหญ่ๆเลยครับ ตุ่มงามๆครับ ครับสำหรับเสาร์นี้เฮาก็พ้อกันเสาร์วันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมครับ หกห้า ปล่อยแล้วครับ จุ่มนึง ดอกงามๆเลยครับ ดอกงามๆอีกแล้วครับ จุ่มหน่อยนึงครับ นี่ งานเท่าได้หาหกดอกแล้วครับ ปนหน่อยนึงล่ะ ครับลุ้นกันต่อครับ ฝากเป็นกำลังใจตะเพ่งอายาอาด มันมันครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ จุ่มหนึ่งงามๆครับ ปล่อยแล้วครับ จุ่มหนึ่งงามๆครับ ได้บ่นอดอก กำลังงามครับ ไข่ขาวจุ่มงามๆเลยครับพี่น้อง มีหน่องเพิ่นนำอีก จุ่มงามๆขาใหญ่ๆครับ มีหน่องพวงมานำ ต้องต้องดอกหนึงครับ จุ่มนี้ก็งามๆเลยครับ โอ้ยขา ขาใหญ่ๆครับ อยากแหวงครับ ดอกหนึงก็จุ่มหนึง แหวงแต่แข็งอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง สองดอกครับมองอีกดอกหนึ่งครับ อุ้ย สองดอกสามดอกก็เพียงแนมเห็น เห็ดไข่ขาวทั้งบุญอีกดอกหนึ่งครับ เอาเห็ดไข่เขียวก่อน ดอกงามๆครับ โอ้ตะเพียงแนมไปเห็นเห็ดไข่ขาวดอกงามๆ เห็ดไข่ขาวดอกงามๆครับนี่อู้อู้ของกอกระเป๋า อืม ไข่ขาวครับไข่ขาว ขาใหญ่ๆเลยครับ งามๆครับ เดี๋ยวกระซ่องพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวปวกจิกครับ ผึ่งหวานครับ อาดครับ ดอกงามๆเลยครับ
น้องมีหมู
ปวกตาดหมูพี่น้อง เบิ่งสิได้จักดอก มาพอตอนสวเหรอ เงินเดือนรุ่นกินเงินเดือนรุ่นแปดร้อยแล้วนี่ <laughs> ดอกไงน่าจะได้ยังแข็งอยู่ดอกไง งามอยู่ครับดอกไงนี่ อืม จังมือว่านนี่เด็ก มาสุดอกกระแกงหนึ่งคนละครับนี่ ครับงามๆครับ บ่ได้อยู่สี่ดอก ผึ้งหวานครับ สองดอก ขาวดินครับ ผึ้งซาดครับ จุ่มงามๆครับ ไข่ขาวจุ่มหนึ่งครับกำลังขึ้น จุ่มงามๆครับ ละโงกขาวจุ่มงามๆครับนี่ อืม กำลังงะครับ ละโงกขาว ดอกหนึ่งตะเพ่งแนวเข้ามาเห็นแต่ ว่าไงเถลออยู่ เพิ่นหนักเพิ่นหักครับละโงกขาว แต่ขาพ่อบอกว่าเอา พวกจิกครับ พวกดอกเดียว ขางามๆครับ เพิ่งเข่าเพิ่งขจรครับ เพิ่งหวานครับ หมูเขาเจ้าได้คนละตาเครื่องตามีแต่ใส่นี่เลยครับมือนี้ มีแต่ลักษณะนี่เลย น้ำหมากน้อยดอกงามๆครับ ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามครับ สูตรของพี่น้องจะใครเห็นละโงกหยัง ใครบ่ใหญ่ดอก เหลืองกับบ่เหลือง ใครเห็นละโงกขาว อีกไข่หนึ่งครับ ไข่เห็ดละโงก อีกไข่ครับ ไข่เห็ดละโงก ขาว ปาดเบิ่งแล้วครับบ่แม่นเห็ดละโงกเหลือง เบาหวิวเลย พวกขี้เถ้าครับ แป้งครับ ดอกเหลืองก็ใหญ่ครับครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย ไข่กับไข่บักใหญ่ <laughs> ละโงกเหลือง เออ ไข่เขียวดอกงามๆเลยครับ ดอกที่เขียวงามๆเลยพี่น้อง แกงใส่เห็ด โอ้ ยอดใหญ่ๆอวบๆเลย ยอดอีเขือง แกงใส่เห็ดกระแสบครับ เผึ่งขมตัวนี่พี่น้อง ว่าแต่เห็ดเผึ่งขจร ขาวดินครับ ดอกงามๆแข็งๆครับ โงกเหลืองหน่อยพี่น้อง
ให้ราคาแล้วหนึ่ง
ไข่ขาวจุ่มงามๆอีกแล้วครับ เพิงข้าวจี้ครับ ปวกขี้เถ้าพี่น้อง วันนี้ออกเจ็ดดอก ดอกบานเพิ่น ออกเป็นหมู่เลยครับ โอ้ยหัวหลุด อีกสามครับ อีกสามกับจูมัน มองเดียวพ่อแกงเลยพี่น้อง ปวกขี้เถ้า หรือละโงกขี้เถ้า จุ่มนี่ดอกน้อย เผิงขาไหลกำลังงามๆครับ กำลังตูมงามๆเลย ตัวนี้เพิงเขาเพิงขจรครับอุ้ยสู้ในคอย <laughs> ขาขาด หัวหลุด เพิงขจรหน่อยครับ สองดอกครับอยู่นี่ กำลังอ่อนๆ นี่ครับผลงานของเฮามื้อนี้ ถือว่าหมานคือเก่าครับ เราป่าแถวบ้าน หลายป่าอยู่ครับบ่ได้อยู่ป่าเดียวหรอกครับ เราสองป่าสามป่า ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้เห็ดไข่เขียวไข่ขาว เห็ดเพิงแน่เห็ดปวกตาบ เห็ดร่วมแล้วครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด กำลังใจดีๆตาเพ็งก็ยาอาจ นี่ตาเพ็งก็จะได้ จบคลิปเออเพียงซ้ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ กับผลไม้ป่าครับ คอยลิงครับ กำลังสุกกำลังสุกทั่วป่าครับ กลับบ้านญาติ
กลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง มื้ออื่นพอกันไหมจ้า
ไปชมเบิงว่ามื้ออื่น ตาเพ็งอาจสิพาไปเลาะป่าใด อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง ที่ได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆว่าตาเพ็งกับญาติ มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
วันนี้ก็หมานเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสวยงาม ไข่เขียวงามๆครับ